ดีครับแม่
สวัสดีค่ะ
เฮ็ดหยังกินครับคลิปนี้ครับ
อันเผาสะตอค่ะพี่น้อง ย่างสะตอค่ะ
ตัวคักแต่ว่า <laughs> มองเฮ็ดเดี๋ยวคือคักแต่ว่า
เท่บ่พี่น้อง
เท่
ลูกล่ะพ่อ
ลูกอยู่ในห้องครับผม ติดใจเลยบ่แม่เผากินแล้ว
แม่น
เบิ่งครับ มาเบิ่งบรรยากาศมื้อนี้ครับ บรรยากาศมื้อนี้อยู่ระยอง โอ้ อยู่มุกดาหารนี่หนาวเนาะแม่เนาะ รู้สึกว่าเย็นๆ เด้อพี่น้องมึงดู เห็นบ่ เย็นๆ ยังไงบ่มื้อนี้ครับ โอ้ย ลมวอยวอยวอย เห็นบ่ ไผ่ไม้ลมวอยวอยพี่น้อง โอ้ย แล่นเบาคือสิคัก ทำไมว่าเป็นเด็กน้อยแล่นเบา นี่ยังอีกบัดนี้
ย่างปลาอีฮื้อพี่น้องจ้า
โอ้ย
ปลาอีฮื้อนี่ซื้อมาแต่ระยอง
คักของมักบ่าวเผ็ด เนาะ อันนี้คืออะไรแม่
ลวกจิ้มทะเล
โอ้โห น่ากินมากครับ นี่คืออะไรแม่
ลาบซี้นงัวค่อย
โอ้โห ลาบซี้นงัว มาพี่น้อง
มาค่ะพี่น้องจ๋า มากินข้าวนำกันเด้อค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
มาพี่น้อง อ๋อ
อันนี้อยู่ในกรง นกน้อยอยู่ในกรง มานาน้อย
เดิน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 
โอ้ บุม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  แซ่บบ่ลูก มาค่ะพี่น้องจ๋า มากินข้าวนำกัน อันนี้แจ่วส้มเด้อพี่น้อง แจ่วส้ม ลวกปลาหมึก ลวกกุ้ง
โอ้ ปลาหมึกมันทั้งแห้งทั้งเปียกเลยบ่
ครับ
พี่น้องมา ตัวโลก
เผ็ดยำแบบนั้น เต็มปากเลยแบบนี้
ยายพี่น้องเห็นเด้อเนาะ อันเดียวความผมในใจจากแม่บ้าง
หนูจะเอาหมึกไหมลูก
จะมาต่อเขา
สตอสุดนี่อันน้อย เม็ดบ่ใหญ่
อันนี้ซี้นงัวเผาบ่ล่ะ
บ่ ซี้นธรรมดา แล้วกินหอดมาแต่ระยองเลย
ข้างใส่ง่าย
เผาโลหนึ่ง เผาเป็นโลเลย ซื้อ 2 โลให้น้องมุกโลหนึ่ง
ปีนก็มีเอฟซีมาเล่นนำ แต่บ่ได้ถ่ายเพิ่น ไม่อายกล้อง น้องมุก คนมุกดาหาร เพิ่นมาเล่นนำ ได้เอาปลาแดกเอาหยังให้เพิ่นไว้แล้วล่ะเนาะ หลาย
กินนำกัน มีแต่เพิ่นให้ มันบ่เคยให้เพิ่นจักเทื่อ
เพิ่นซื้อป้อยมาให้มานะ ป้อยหน่อย วันนี้ในคลิปมานะถือป้อย
เดี๋ยวกินแล้วเราไปสวนกัน เบิ่งลูกพ่อใหญ่เฮ็ดงานเฮาใส่ เสียงดัง
แจ่วเจ้าทำไมถ้วยใหญ่เนี่ย สะตอแซ่บ กินง่ายดีจังอ่ะ
ไฟเผาอ่อนๆ มันแซ่บ
ไม่เป็นมากว่ามันกินง่าย แกะง่าย มันดิบๆ มันเนี่ยแกะเว้ย จนสูง มันจะซื้อแบบเขาเจ้าแกะให้ได้อยู่ แมคโครก็มี ร่างคาคอ
ค้างไว้นะ เนาะ แซ่บ ถ้ามันแห้งมันก็ย่างโดนแล้วก็แข็ง
มันต้องย่างให้ไหม้ออกจากไฟกินเลย
กุ้งนำ
มื้อเช้านี้แมวมันขึ้นไปหลังคาเนาะ แล้วบ้านมาเป็นเตาเพิ่นน่ะ หน้าต่างมันสิติดกันกับหลังคาของ <coughs> เฮือนหลังข้างๆ แมวมันมาอยู่ทางหน้าต่างพอดีมันเป็นกระจกเนาะบัดเนี่ย แมวมันมานั่งอยู่กระจก เพิ่นก็นั่งเลียวเบิ่งแมวซะอยู่อันตอนแมว นั่นน่ะ อยู่ห้องนอนเนาะ ครับเนาะ จับคนละแบบ มุกดาหารนี่อาหารทะเลก็สดคือกันแล้ว โอ้ ใหม่เลย
สด ราคาก็บ่เกินกันดอก มักที่สุดมันจะกินหอยแครง มื้อแลงสิจัดเมนูหอยแครงพันข้าวปุ้นเด้อพี่น้อง
หอยใหญ่เนาะ
อยากกิน หรือพันข้าวปุ้นกิน ถึงเวลาไปลันลาที่ตลาดพรเพชร บอกไว้เลยว่าอาหารทะเลสดมาก แต่อันนี้เอามาแต่ระยอง หอบใส่กระติกมา นอนสุดทางมื้อคืน
เป็นหยัง
อยากนอนสิเป็นหยัง ขับรถก็ตกร่องตกแอว เจ็บปวดหลัง
โอ้ย จากถนนยามคืนเขาเจ้าเฮ็ดใหม่
ถ้ามันบ่เบิ่งทางมันลงหน้าลงหลังพี่น้อง บ่าวเพชร มันรู้เลยลงมันบ่ปาก แล้วแต่
บ่เคยมาเส้นศรีสะเกษก็มาฮอดศรีสะเกษ
ไปเดียว
จากแล่นไปแล่นมาแล่นมาอีก 25 โลจังหวัดศรีสะเกษว่าซั่น เอ้า
เจ้าก็ไปเพียงทางนั้นบัดนี้
แล้วออกมาศรีสะเกษแล้วมันก็มีป้ายบอกว่า ไปศรีสะเกษ 25 โล ไปยโสธร 63 โล เฮ้ย บ้านข่อยทางยโสธร ข่อยก็ไปทางยโสธรนะบัดนี้ เวียดพาไปเนาะ แล่นไปแล่นมาสิได้ไปเขาพระวิหารเนาะ
อยากไปอยู่เด้อ มี FC เด้อ พี่ส้มเด้อ พี่ส้มเด้อ อยู่ศรีสะเกษนั่น ป้ามันงานน้อยหั่น
ครับ แม่ไม่เอาปลาหมึกให้ สิกิน สิกินน้ำมึงอะไร อ๋อ กัดมือของ เอา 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 ให้เอา เอา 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 กัดมือของแล้วก็สูน
คือฝนสิตกแหละ อากาศเย็นพอดีพี่น้อง บ่หนาว บ่เย็น กระดอกกระเดียดดอก พอดีอยู่ได้
ว่าเปิดพัดลมเย็นนึงมันมาแพ้เนาะ
มันไม่กินกันเนาะ
ระวังคาคอนะ แอะแอะ เออ
ไม่เอาละ อันนี้มันเลอะละ ไม่ทิ้ง เอากิน แม่เอาอันใหม่ให้
กินคำใหญ่ว่าเป็นยามที่คอมัน อันพ่อว่าแอะไอ้ไข่ถิ่มหมดเลย จะคว่ำ เอาใหม่ลูก เอาใหม่
ไม่ค่ะ ไม่ เอานี่ลูก อ่ะ
นี่ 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 มีใหม่
แม่เอาให้ใหม่อ่ะ นี่ไงของหนูอ่ะ
มันบ่เอาเลยพี่น้อง เห็นได้อันเก่าเพิ่น เงินถิ่มเลย อันใหม่ไม่ให้
อร่อยไหม ถอนหายใจทำไมอ่ะ
โม่โม่แม่บ่เอานั่นน่ะ เอาอิ่มแล้วมัน
อิ่มแล้วพี่น้อง แม่อิ่มกัน
เอาให้มันได้ เนี่ย กินเนี่ย มันบ่คืนคือยังอันเฮาบ่แกะ โอ้ บ่เข้า
โอเคค่ะพี่น้องจ้า พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ